ใครจะเชื่อว่าปี 14 ใครสัมภาระเยอะก็ไม่ต้องกลัว อยากท้าให้มาดูมากกว่า ใครหารถยุโรปผ่อน 6,000 ต้องคันนี้นะคะ เป็น Volvo V40 ตัว Cross Country เรียกว่าเป็นรุ่นท็อป แล้วก็มีชุดแต่งให้ครบเลย คันนี้ก็ พูดง่ายๆว่าออปชันความปลอดภัยอ่ะมันมาครบ ถ้าสมมติดูรอบๆก่อน อย่างอันนี้แบบ เหมือนเราก็เก็บ clean ทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยเนาะ สีเรียกว่าไม่มีรอยขีดข่วน อันนี้แอบบอกไว้ก่อนว่าราคามันอยู่ที่ผ่อน 6,000 ก็คุ้มอ่ะ เพราะว่าเราได้เหมือนรถยุโรปไปขับ เรื่องแบบโครงสร้างก็มั่นใจอยู่แล้ว ความเป็นยุโรปเป็นวอลโว่เนาะ เหมือนเราเอาไปขับแล้วก็แบบรถคลาสสิกแล้วก็ปลอดภัย ให้ดูออปชันนิดนึงว่าถ้าเป็นแบบเหมือนมือใหม่ ก็ค่อนข้างเหมาะกับคันนี้นะ เพราะว่ามือใหม่เราก็พูดตรงๆเราก็ต้องคำนึงเรื่องความปลอดภัยเยอะหน่อย เรื่องโครงสร้างมันต้องมั่นใจอะไรเงี้ย อย่างคันนี้เนี่ยได้ keyless go ปุ๊บเราขึ้นมา ด้วยกุญแจเลยเนาะแล้วอันนี้สตาร์ทเครื่อง นี่มันเป็น push start อยู่แล้ว ในรถคันนี้บอกก่อนว่าเป็นปี 2014 วิ่งไปแบบ ปีละหมื่นนิดๆ ก็ถือว่าวิ่งเฉลี่ยต่อปีไม่เยอะ ด้วยสภาพอะมาดูก็จะรู้เลยว่าแบบมันยัง ไม่ดูอายุน้อยกว่า ปีที่เห็นเนาะ เพราะว่าสภาพมันยังแบบยังใหม่อยู่เลยอะใครจะไปรู้ว่านี่ปี 2014 เนี่ยลองดู มันไม่มีนะแบบว่าเหนียวเหนียวเลอะออกมาไม่มีทุกอย่างมันแบบเป๊ะอยู่ เราสปาให้เราด้วย ทีนี้มาดูออปชันนิดนึงอย่างคันนี้เนี่ย มันให้ออปชันครบเลยนะ ก็ยังมี cruise control พวกแบบ คุมความเร็วอย่างเงี้ย มันก็ช่วยมาเวลาเราขับทางไกล นอกจากโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วเนี่ย อันนี้มันก็ช่วยได้ใน cruise control เนาะ แล้วก็ยิ่งผู้หญิงสมมติว่าผู้หญิงหรือเป็นมือใหม่ขับรถเนี่ย พวกแบบเตือนก่อนชนเตือนออกเลนมันมีระบบมาให้เนาะ มันก็เป็นอันเนี้ย เราสามารถเลือกเปิดปิดได้ด้วย หรือว่าเป็นตัว Blind Spot Monitoring ตัวนี้ก็คือมันจะอยู่ใกล้ๆตาเราเลย เวลามีรถผ่านปุ๊บมันจะมีสัญญาณเตือน ทุกอย่างคือค่อนข้างอำนวยความสะดวกสำหรับแบบ คนขับรถเนาะ คืออาจจะไม่ต้องมือใหม่ก็ได้ แต่อันเนี้ยที่เราเน้นมือใหม่เพราะรู้สึกว่าด้วยโครงสร้างของแบบความเป็น Volvo มันก็ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะ
ขับยากไหมครับ
ก็ ขับไม่ยากนะ เพราะว่าอันนี้มันก็เหมือนขับรถ ทั่วไป ความเป็นยุโรป ออปชั่นความปลอดภัยมันก็ง่ายอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าลองตอบโจทย์น่าจะตอบโจทย์สำหรับพวกมือใหม่ ใครที่แบบหารถขับง่ายๆอะไรเงี้ย ค่ะ แล้วก็พวก พวงมาลัยฟังก์ชันพวกเนี้ยมันก็มีอยู่หมดครบเนาะ เหมือนทุกอย่างมันก็หยิบจับง่ายในรถขนาดไซส์เนี้ย ส่วนนี้อันนี้ก็เป็น memory seat เนาะเวลาขึ้นมาเผื่อรถคันนี้ขับหลายคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็สามารถ set up set ได้ว่าแบบอันนี้เป็นความสูงของใครสมมติอันนี้เป็นแบบ คนตัวเล็กหน่อย มันจะปรับสูงนิดนึง แต่ถ้าเราเป็นอีกคนนึงคนนี้ชอบแบบนั่งเตี้ยลงมาหน่อย แล้วก็ set memory ได้ แล้วก็อันนี้นี่ได้เบาะไฟฟ้าแล้วด้วยนะ นี่ก็คือปรับได้หมดเลย จะเอนจะอะไรก็ได้หมด แหม สบาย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 ค่ะ ประมาณนี้
เรียกว่ารองรับทุกสรีระได้ไหมครับ
ทุกสรีระได้หมดเลย แบบ เรียกว่าเหมาะกับรถครอบครัวด้วย มันก็แบ่งกันใช้ในบ้านได้เนาะมันก็ตั้งอยากใครแตกตั้งตั้งไปเลยจะได้ไม่ต้องแย่งกัน อันนี้ก็แบบในปี รถปี 14อ่ะ แต่ว่าพวกกระจกมองข้างเขาก็ให้นะเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็ตั้งค่าได้เลย อันนี้ พวกนี้มันไฟฟ้า เป็นระบบไฟฟ้าหมดอ่ะ เรียกว่าพอเป็นรถยุโรปเนาะ ถึงแม้ปีเขาจะเก่าอ่ะ แต่ option เขาก็มาแบบ มาครบๆอ่ะเราได้โครงที่แข็งแรงด้วย แล้วก็ได้ option ครบไปเลย ให้ดูเบาะนิดนึงดีกว่า ว่าแบบ ใครจะเชื่อว่าปี 14 อันนี้เราก็บอกตรงๆเนาะด้วย รถเรามันเดิมจริงๆอ่ะ มันอาจจะมี รอยการใช้งานนิดนึง แต่ปี 14 อ่ะ มัน ขนาดเนี้ยคือเรียกว่า ยังเป๊ะอยู่มากๆเลยเนาะ มันไม่มีรอยแบบ ไม่มีรอยถลอกแล้วกัน มันแค่รอยแบบย่นนิดเดียว นี่ลองดูเบาะหลัง เบาะหลังนี่ยิ่งแบบ เหมือนเขาไม่ค่อยมีคนนั่งมาเท่าไหร่ จริงๆ รถคันนี้เป็นรถ turn เข้ามาเหมือนลูกค้าก็มา turn รถกับเราไปเนาะ เราก็เลยรับเข้ามาด้วยความที่สภาพมันแบบ ยังสวยอยู่เราก็เลยแบบรับเข้ามารับ turn แล้วก็รับ turn ด้วย ถ้าใครอยาก turn รถก็มา turn รถที่นี่ได้ นี่ ดูข้างหลังนิดนึง นี่ แบบ ใครสัมภาระเยอะก็ไม่ต้องกลัว เพราะอันนี้มันจะเป็นแบบทรงเหมือนแฮชแบ็กเนาะ ก็จะแบบ ขนของได้ นี่พวกอะไรทุกอย่างอยู่ครบ แล้วก็เรื่องโครงสร้างไม่ต้องห่วงอันนี้เราก็เช็คมาให้หมดแล้ว มันก็ต้องแบบ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุเนาะ ครับ
จะขนของเยอะๆคันนี้มันพับเบาะได้ไหมครับ
นี่ พูดแบบนี้แล้วก็ต้องลองให้ดูหน่อย นะ นี่ อันนี้ขนาด เรียกว่าผู้หญิงคนเดียวก็ทำเองได้ มันแบบไม่ยากเนาะ ถ้าเป็นบางทีรถ SUV ใหญ่ๆแบบ เราจะดึงอะไรมันก็ไม่ค่อยถนัดอ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าผู้หญิงคนเดียวทำเองได้ ตัวเล็กๆ ไม่ต้องห่วง ง่าย อย่างนี้ขนของได้หมดเลย ไปทรงซูเปอร์ แบกไปเลย เท่าไหร่ก็ได้หมด เอ๊ะลืมลองนั่งให้ดูหน่อยดีกว่านิดนึงว่าสูงประมาณเราสูงประมาณ160เนี่ยต้องบอกความสูงกันนิดนึงว่ามันก็สบายอ่ะ ก็ใส่ทั่วไปอันนี้ลืมพับนี่ สบายก็ เรียกว่าขับไปบางทีเราไปรับเพื่อนขึ้นมาอีกนั่งในนี้สัก5คนก็ยังได้หรือตัวเล็กหน่อยจะเบียดกันถึง6ก็น่าจะพอไหวอยู่ เนาะสภาพก็ใหม่ๆเนี่ยอันนี้ให้ดูอย่างสมมติว่าพวกตรงคอนโซลตรงกลางเนี่ยมันยังใหม่กริบกริบอยู่เลยอะ เนี่ยใครจะไปรู้ว่า ปี 2014 ยิ่งความเป็น Volvo มันคลาสสิกอะขับไปก็ คนไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้ว่ารถมันถึงปีขนาดนั้นเนาะความคลาสสิกนี้ก็ยังอยู่ ประมาณนี้ เรียกว่าคันนี้เด่นๆเลยน่าจะเป็นแบบเหมาะกับ คนที่ต้องการรถยุโรปในราคาไม่แพงเนาะเพราะคันนี้มันก็ผ่อนประมาณ 6,000 เรียกว่าออปชันที่เขาให้มาเหมือน Volvo ถึงมันจะเป็นปี 14อะแต่ว่าออปชันเขาให้ครบก็โครงสร้างแข็งแรงเหมาะ กับคนที่แบบอยากได้รถขนาดไม่ใหญ่มากเพราะอันนี้ก็ขับง่ายเนาะคิดว่า ขับในเมืองขับในพวกซอยอะไรเงี้ยก็ไม่ยาก
ราคาแพงไหมครับ
ราคาคันนี้ก็ให้พิเศษไปเลย 399,000 บาทหรือออกรถฟรีดาวก็ได้ก็สนใจก็ลองทักกันมาได้เพราะราคานี้มันก็ไม่แพงเนาะแบบ รถยุโรป แต่ มันอยู่ในราคารถยุโรปเนาะแต่ได้โครงสร้างแบบรถยุโรป ในราคารถญี่ปุ่นแต่ในโครงสร้างรถยุโรปก็ลองมาดูกันว่าแบบคันนี้มันสวยจริงอยากให้ลองมาดูไม่ใช่แค่ดูแค่ปีอ่ะอยากให้มาดูตัวรถจริงๆว่ามันยังใหม่อยู่จริงๆเมื่อกี้ลืมแกะอีกนิดนึงให้ดู แบบเดี๋ยวหาว่าเราเปิดโปงไม่ครบทุกคันเนาะพอเป็น SIT AUTO เราต้องเปิดโปง นี่ แกะให้ดู เรียบลื่นเรียบลื่น เรียกว่าจริงๆอะที่เราว่าแบบใครก็ได้มาแกะเพราะรถเรามัน แกะได้ทุกคนคือท้าให้ลูกค้ามาแกะกันดีกว่าว่าแบบมันต้องเรียบลื่นแล้วแบบ เม็ดอาร์คมันต้องแบบ เป๊ะๆอย่างนี้เลยคือมันไม่เป๊ะต้องเรียกว่าไม่เป๊ะแบบที่โรงงานทำมาให้แต่เรียกว่าเป๊ะตามที่ robot เขาทำมาเพราะว่าเราเรียบอะมันก็รู้แล้วว่าแบบเวลารูดมันจะ ไม่แบบแปลกๆเหมือนมือคนทำอะเรียกว่า มันรู้อะหรือถ้าไม่เชื่อเราก็มีพวกใบตรวจรถให้เนาะลองมาดูกันได้
ไปตรวจรถนี่คือตรวจอะไรบ้างอะครับ
ใบตรวจรถก็คือเขาจะตรวจแบบ ประมาณ300กว่ารายการเขาจะตรวจพวกโครงสร้างหลัก แล้วก็พวก เขาจะตรวจพวกโครงสร้างหลักของรถว่าไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุคือเขาจะให้เป็นเกรดอะเรียกว่ามันจะมีเกรด เต็ม5ดาวแต่รถเรามันเต็ม5ดาวทุกคันอะไรเงี้ยจริงๆก็เปิดประมาณนี้ก็ได้ เนาะเพราะว่ามันใจอยู่แล้วว่ารถเรามันของจริง
ถ้าอยากดูมากกว่านี้ต้องมาดูด้วยตาใช่ไหมครับ
ใช่คือเราอยากท้าให้มาดูมากกว่าเวลาเราแกะออกไปหมดก็ เนาะเดี๋ยวไม่มีอะไรมาดูอยากให้ลูกค้ามาลองแกะเองดีกว่า